คุณเป็น HR Sales Manager หรือเจ้าของธุรกิจที่มองหาพนักงานขายอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ออนไลน์อีเวนต์นี้เหมาะสำหรับคุณ Thailand Sales Talent Virtual Career Fair เป็นงานที่ทำให้คุณสามารถสร้าง Talent Pool พนักงานขายได้ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหน และที่สำคัญที่สุดเป็นงาน Career Fair รูปแบบใหม่ที่การันตี Talent Pool พนักงานขาย 400 คน อีเวนต์นี้จะจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็ม เพื่อแก้ Pain Point Career Fair ปกติ ที่ต้องลำบากไปออกบูธงานจัดเพียงไม่กี่วัน และได้ Talent Pool มาเพียงไม่กี่คน อีเวนต์ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาของเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้สร้าง Talent Pool ให้กับบริษัทที่ออกบูธได้มากกว่า 100 คนต่อบริษัทภายใน 7 วันแรก และเมื่อจบงานก็จะมีแคนดิเดตมากถึง 500 คนครับ หากคุณกำลังมองหาตำแหน่งพนักงานขายไม่ว่าจะเป็น Sales Executive Sales Engineer หรือตำแหน่งฝ่ายขายอื่น ๆ ระดับ Entry Level อีเวนต์นี้เหมาะสำหรับคุณมาก ๆ ครับ หากท่านใดสนใจเข้าร่วมงาน หรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม คลิกเพื่อลงชื่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยครับ หากลงทะเบียนตอนนี้มีส่วนลด Early Bird ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ